เมื่อวานนี้ประยุทธ์เนี่ยก็ไปตรวจศูนย์ฉีดวัคซีนที่บางซื่อนะครับนะฮะที่สถานีใช่ไหมสถานีกลางบางซื่อใช่ไหมครับ
ครับ
นะก็สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยนะครับฉีดวัคซีนไปแล้ว สามจุดห้า ล้านโดส
ครับ
ซึ่งก็รวมของ AstraZeneca แล้วก็ Sinovac นะครับแล้วก็บอกว่าส่วนอะไรที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ครับ อืม
จะทำให้ดีที่สุด
อืม
เราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อืม
ฮะฮะ ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
จะบ้าเหรอนิรโทษกรรมมีไว้ทำไมอืม
ฮะ
เออเราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้มึงพูดอะไรวะ
เราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว
ในฐานะรัฐบาลเหรอ
เอาที่ไหนมาพูดอืม
เราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรามีทศกรรมรอเราอยู่นะ
เออ ใช่แล้วนิรโทษกรรมนี่ไม่ใช่การปฏิเสธความรับผิดชอบเหรอเออ่นะครับก็บอกว่าเราอ่ะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วไปหาสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถทำได้เพื่อให้ดีที่สุด
เออ ใช ครับ อืม
ซึ่งก็แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
เออ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ที่กูใช้เนี่ยก็ไม่ใช่ของที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยอย่ามีคำถามอะไรเลยอ้าวอย่ามาสงสัยอะไรเลยประมาณนี้เออนะครับพอถามก็มีปัญหาอีก
ใช่ อะ เออ ฮะ
เพราะคนก็ไปตีความอย่างอื่นอีกถือว่าผมเล่าให้ฟังกันแล้วกันโอ้นี่เจ๋งดีเนอะคือแบบเอาเงินภาษีประชาชนไปใช้
ฮะ เออ อืม
แล้วก็บอกว่าเออ คำถามเนี่ยอย่ามีอะไรอีกเลยอย่ามาถามอะไรอีกเลยเพราะพอถามเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกทั้งๆที่นี่คือมึงใช้เงินประชาชนนะ
เออ ใช่
นะฮะแล้วก็บอกว่าถือว่าผมเล่าให้ฟังกันแล้วกัน และขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วมีปัญหาทุกคนด้วย ขอโทษแล้วมันหายเหรอ
มัน ยุด ยุด ยุดฟังปาล์มนะ <laughs> ปัญหาเนี่ยนะครับ ยุด มันไม่ได้เกิดมาจากที่มีคนตั้งคำถามนะครับ
อืม
ปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากการบริหารงาน
อืม
ปัญหามันไม่ใช่ว่าคนถามเยอะ
อืม
แล้วต้องตอบเยอะ
ใช่
แล้วจึงต้องอธิบายเยอะ
อืม
แล้วจึงมีความเข้าใจผิดเยอะนั่นคือปัญหาไม่ใช่ยุทธ
อืม ไม่ใช่นะ
ปัญหาคือคุณบริหารงานแบบนี้
อืม
จนทำให้ประชาชนในประเทศเกิดการตั้งคำถามเยอะ การตั้งคำถามเยอะเกิดจากความไม่เข้าใจเยอะ หยุด ให้ ให้หยุด โอ้ย แม่งคือทุกเรื่องในประเทศไทยเราเนี่ยฮะ ประชาชนเนี่ยมันจะเป็นผู้ผิดแต่เพียงผู้เดียวเลยแหละครับ คนอื่นมันผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการเรื่องนี้มันจะไม่ผิดเลยเหรอฮะ ประชาชนถามเยอะ ผิด เพราะถามเยอะต้องตอบเยอะ ตอบเยอะเข้าใจผิดเยอะ นี่คือปัญหาจริงโอ้โหยโอ้ย อ่ะตัดไปหน้าคุณจอหน่อยฮะ คุณจอเขาเต็มตื้นแล้ว
Daily Topics กับจอห์นวินยู